สวัสดีครับผมช่างเกม จากสยามยนต์สาขาท่าวุ้งครับเป็นช่างบริการเทคนิคนะครับโดรนนะครับ วันนี้เราจะมาสอนตรวจเช็คมอเตอร์เบื้องต้นนะครับว่ามีอาการหลวมคอนยังไงนะครับอันนี้เป็นโดรน T สี่สิบ นะครับ วิธีเช็คมอเตอร์เบื้องต้นนะครับ ก็คือ กางใบพัดออกนะครับให้เป็นลักษณะ ตรงนะครับ ครับ วิธีเช็คนะครับแล้วก็เอามือสองข้างครับจับที่ใบพัดครับแล้วก็โยกซ้ายโยกขวานะครับ อ่า ถ้าอาการมอเตอร์หลวมคอนนะครับจะมีเสียงครับ จะได้ยินเสียงนะครับว่ามอเตอร์ครับขยับได้นะครับ มีเสียงครับ อ่านี่นะครับอันนี้คืออาการลูกปืนสึกหรอนะครับ ถ้าลูกปืนอ่าเป็นลูกปืนตัวที่ปกตินะครับจะนิ่งครับจะไม่มีเสียงอ่าเดี๋ยวเทียบกับตัวที่ปกติคือตัวนี้ กางเหมือนกันครับ แล้วก็ขยับเหมือนกันเลย อันนี้จะนิ่งนะครับจะไม่มีเสียง นะครับ นี่คือแน่นนะครับตัวนี้แล้วก็เช็คทุกตัวเลย เหมือนกันตัวล่างก็เหมือนกันครับ อ่าอันนี้คือยังแน่นอยู่นะครับถ้ามอเตอร์อ่าชำรุดนะครับมีเสียงหลวมคอนเงี้ยมีผลกระทบต่อโดรนยังไงครับก็คือจะทำให้มอเตอร์ล็อกนะครับใบพัดจะหมุนไม่ได้ อ่านะครับทำให้กิ๊บล็อกตัวนี้ครับดันขึ้นมาแล้วหลุดนะครับทำให้มอเตอร์ตัวเบ้าตัวนี้หลุดขึ้นมาส่งผลต่อทำให้โดรนตกได้นะครับเพราะว่ามอเตอร์หยุดหมุนตัวหนึ่ง ครับแต่ถ้าเป็นพวกสี่สิบอย่างเงี้ยครับก็คือยัง อาจจะตก หรือไม่ตกก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นพวกยี่สิบนะครับยี่สิบห้าครับคือเป็นมอเตอร์ชั้นเดียวเงี้ย สามารถทำให้โดรนตกได้เลย ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ